สวัสดีครับ อยู่กับผมดอนนะครับ ใน channel เปิดปากคุยกับจอนะครับ เพราะว่าพวกคุณหาออกันไม่เจอนะฮะหยอกหยอกหยอกกูหยอก โอเค เข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ ทุกคนยังจำสิ่งนี้ได้อยู่หรือเปล่าครับ สิ่งนี้ก็คือตารางธาตุครับ ไม่ใช่ตารางธาตุที่พวกมึงเรียนกันมาแน่ๆจริง อันนี้ก็คือตารางการแพ้ธาตุของ Dragon City เนี่ย ซึ่งทุกคนรู้อะไรไหมเอ่ย ตอนนี้นะครับกำลังจะมีธาตุใหม่เข้ามานะเว้ย ก็คือธาตุนี้ นี่ไง มีการดีดนิ้วแบบอย่างนี้ด้วยมันจะมีภาพขึ้นมาเลย อันนี้ก็คือเป็นธาตุใหม่ที่กำลังจะเข้ามานะครับทุกคน ก็คือธาตุที่ชื่อว่า Time หรือก็คือเวลานั่นเองครับทุกคน ซึ่งจะเป็นธาตุที่อยู่ในตัวAncient World นะครับ ถ้าถามว่า Ancient World คืออะไร นี่ดีดนิ้วมาอีกทีนึง ไปดูคลิปนี้อยู่ที่ช่องเก่า <laughs> ขายของเก่งไง โอเคครับ และสาเหตุว่าที่เรามาทำคลิปนี้นะคืออะไรรู้ไหมเอ่ย ก็คือมันมีตารางอันใหม่ขึ้นมาเว้ย เป็นตารางการแพ้ธาตุชนะธาตุของโลก Ancient World นะครับ ซึ่งมันมีการเกี่ยวพันกับการแพ้ธาตุปกติด้วยนะ ถ้าจำไม่ผิดก็คือตัววินตีไอ้ธาตุลมที่มันเข้ามาใหม่ในปัจจุบันใช่ไหม มันยังแพ้แค่ตัวมันเองอยู่ถูกไหมครับ ตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะ ตอนนี้ก็คือจะมีธาตุอีกธาตุหนึ่งที่เข้ามา ซึ่งเป็นธาตุไทม์นี่แหละ กำลังจะทำให้ตัวตารางอันนี้มันเปลี่ยนไป ซึ่งจะเป็นไง เดี๋ยวดีดนิ้วทีไปดูอีกรอบ <laughs> ไป โอเค จากที่เห็นนะครับก็คือตัวธาตุไทม์เนี่ยที่เข้ามาใหม่ใช่ไหม มันจะเป็นการตีคูณ2กับตัวธาตุวิน ซึ่งไอ้ข้างล่างอ่ะแม่งก็ย้อนแย้งชิบหายเลย มันก็บอกว่าไอ้ตัวธาตุไทม์เนี่ย มันก็แพ้ธาตุวินเหมือนกัน สรุปแล้วมันชนะหรือมันแพ้ อันนี้ส่วนตัวมองว่ามันอยู่ที่เขาเรียกว่าไงอ่ะ เหมือนอาจจะทั้งชนะหรือแพ้หรือเปล่าว่ากูก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน อาจจะแบบถ้าใช้ท่านี้จะชนะธาตุลม ถ้าใช้ธาตุนี้อาจจะแพ้ธาตุลมอะไรอย่างเงี้ย อาจจะแบบธาตุหนึ่งตีแพ้ชนะต่างกันอะไรอย่างงี้หรือเปล่าอะไรอย่างงี้ อาจจะแบบอยู่ที่ท่าหรือเปล่า อยู่ที่ท่าการโจมตีอะไรอย่างงี้หรือเปล่านะ ซึ่งมันมีชื่อของท่าขึ้นมาให้ดูด้วย เป็นสปอย ซึ่งแบบ อ่ะ กูก็รวบรวมมาอีกแล้วอ่ะ <laughs> เดี๋ยวนี้ทีอีกทีนึงอ่ะ ซึ่งชื่อท่ามันจะบอกประมาณว่าแบบcritical two อะไรอย่างงี้ อาจจะแบบถ้าใช้ท่านี้แล้วจะตีแรงขึ้นอะไรอย่างงี้หรือเปล่า อาจจะเป็นแบบweak two อะไรอย่างเงี้ย ตีท่านี้แล้วจะพลาดอะไรอย่างงี้หรือเปล่า อันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ เราต้องรอมันออกมาก่อนถึงจะอธิบายเพิ่มให้ชัดแน่ <laughs> ลิ้นพันไปแล้วหนึ่งครับไอ้สัส ซึ่งในตอนนี้นะจากที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับ และคลิปนี้นะฮะก็จะขอจบเพียงเท่านี้นะครับ นานๆทีจะลงอ่ะขอให้ได้ลงก็พอกันแล้วอ่ะจริงๆคลิปหนึ่งอ่ะ โอเคคลิปนี้นะครับ ช่วงท้ายคลิปนี้จะขอพูดถึงอะไรสักอย่างเลยนะ ก็คือ ช่วงนี้ จากการที่ตัวพี่เองก็ยังเล่นเกมนี้อยู่นะไม่ได้ห่างหายไปไหน <laughs> ก็คือ เห็นชัดเลยว่าตอนเนี้ย มันจะมีธาตุธาตุหนึ่งที่รู้สึกว่า ดู drop ลงมาเลยนะ จะบอกว่าธาตุหนึ่งก็ไม่ใช่ดิ มันเป็นสองธาตุเลยก็ได้เอาจริงๆ ที่ดู เขาเรียกว่าไงอะ เหมือนกับว่าความนิยมมันจะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรือว่าอะไรประมาณเนี้ย ธาตุแรกเลยนะก็คือธาตุเหล็ก เอาจริงเหล็กมันก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะเอาจริงอาจจะยังมีคนใช้อยู่แต่ว่าแบบ จะบอกว่าไง คือในยุคเนี้ย ไอ้เหี้ยแสงมืดมันเพ่นพ่านไปหมดเลยเว้ย แสงมืดคือมันเต็มไปเลยเว้ย ก็เลยทำให้แบบ พอมืดมันเยอะขึ้นอ่ะมืดมันก็ตีชนะเหล็กใช่ไหม เหล็กมันก็เลย ค่อนข้างที่จะ drop ลงไปมากเพราะว่าช่วงนี้เหมือน GM แม่งจะฮิตธาตุมืดธาตุแสงกัน อีกธาตุหนึ่งก็คือธาตุสายฟ้า อันนี้ก็คือน่าจะรุนหนักกว่าเพื่อนเลยเพราะว่า ทั้งดินทั้งแสงแม่งเต็มเลย ธาตุสายฟ้าก็เลยรู้สึกเป็นธาตุที่กากที่สุดที่พี่เจอมานะจริงๆพี่รู้สึกว่าพอเห็นธาตุสายฟ้าแล้วรู้สึกว่า เชี่ยสงสารนะเอาจริงๆ กากเกิน <laughs> โอเคครับแล้วคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ดีกว่านะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ลูกค้า ใช่ เมื่อกี้กูจะพูดว่าลูกค้า กูชินกับการใช้คำว่าลูกค้ามากเกินไปแล้ว ไม่ใช่หรอกไอ้เหี้ยใช้คำลูกค้าเยอะเกินในสัตว์ต่อวันไอ้เหี้ย โอเค อย่าลืมไลค์กันนะครับบ๊ายบาย